Turn right.
ฉี่เหรอ เอ้าไม่ไม่ฉี่ตรงเนี้ย มาแล้ว มาแล้วดีค่ะนี้มาแล้วเอาครับ เอากะเพรากะเพราไปอีกนะ ไป let's go let's go หายหายทุกคนเรากลับมาอีกแล้วนะคะอ๋อมีความเสียงแหบเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นอนน้อยมากๆเลย แต่วันนี้เหมือนเดิมนะคะ เราไม่ได้มาคนเดียวเรามากับกะเพรา อย่างที่สัญญากันไว้นะคะ ว่าเราจะพากะเพราอ่ะมาออกบ่อยขึ้น วันนี้อ๋อจะหลับละ คือวันนี้เนี่ยเบลว่างพอดีนะคะ แล้วก็บ้านอูนิหรือว่าที่เป็นแม่เผานะคะ วันนี้เขาจะพาลูกๆแล้วก็อูนิเนี่ยมาว่ายน้ำแล้วเบลอ่ะเพิ่งซื้อคอร์สกับที่นี่ไป ก็เลยอะเผายังไม่เคยว่ายน้ำเลยแล้วเราอ่ะเพิ่งซื้อชูชีพให้เขา แล้วเผาอ่ะปอดดีขึ้นละ สามารถว่ายน้ำได้ละวันนี้นะคะ เราจะพากะเพรามาว่ายน้ำครั้งแรกค่ะ มาดูกันนะคะว่าน้องเนี่ยจะไหวไหมเพราะว่าช่วงนี้น้องก็น้ำหนักค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ก็มาดูกันนะคะ ใช่ไหมเผาตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมครับว่ายน้ำครั้งแรกเผาบอกเอาหน้าจอแอร์เหมือนเดิมโอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ส่วนใครยังไม่ดูคลิปอื่นๆของกะเพรานะคะ สามารถไปดูตรงนี้กันได้เลยนะคะ ใน playlist ของกะเพรานะคะ ถึงแล้วครับตื่นเต้นไหมเดี๋ยวเจอคานี้ฟุกุแล้วก็อูนิด้วยนะพาว แต่ว่าเราถึงก่อนเนาะเดี๋ยวเราแบบว่าไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำกินขนมก่อนเนาะโอเคไป let's go let's go ว้าว พาวรอคนอื่นก่อนนะ เอา ฉี่เหรอ เอาไม่ไม่ฉี่ตรงเนี้ย รอคนอื่นแป๊บหนึ่งนะคะ ด้วยความที่ตื่นเช้าเลยยังไม่กินข้าวนะคะเบลเบลถามว่าที่นี่มีอาหารคนไหมคะ ขนมอะไรอย่างงี้เขาบอกไม่มีแต่ว่ามีอาหารหมาอันนึงที่คนกินได้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ก็คือเป็นไก่กรอบไก่กรอบถุงนี้ ซึ่งก็มีคนมารออยู่คนหนึ่งละ แต่ว่าด้วยความที่เราหิวเราจะลองชิมดูนะคะ ว่าเป็นยังไง อาหารหมา อืมมันจืดอะค่ะพี่แอน
ใช่แต่เคี้ยวสักพักจะแบบเพลินนะกินแบบมันมันมันอ่ะ
ล่าสุดกินอาหารหมาแล้วนะ
แล้วมันก็เพลิน
นั่งก่อน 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 โอเค อันนี้คือหมาของพี่แพรรี่นะคะ
เอาไม่ได้หมอบได้พิงได้
มอบ มอบ
หมอบ มานี่เอาสิ
โอ้ยเก่งมาก ไม่ต้องพูดเลยอ่ะทำได้เองเลยอ่ะ
อยู่นิ่งๆได้ไหม
พี่เซียกับน้องเผานะคะ แล้วคือเผาก็คืออยากเล่นกับเขาตลอด แต่เขาคือนิ่งมาก
เสียทำได้
เซียรำคาญ เซียบอก ไอเด็กนี่
ใช่
พี่กราเซียก็คือ ตุยเลเย่ละจ้ะ พื้นเย็นๆ อากาศเย็นๆ
น่าจะลงกับคุณยุ้ยได้
อันนี้ทำการฝึกก่อน
ไปเร็วกันมา
ไป โอ้ชูชีพหล่อมาก หล่อมากครับ
พี่ไปครับเดี๋ยวเราไปเดินเล่นก่อนไป
โอ้โห อันนี้ทำอะไรก่อนคะ
เดี๋ยวพาเดินเล่นก่อนครับผม
พาเดินเล่นให้คุณเนาะเผา
ไปลูกไปเร็ว
โอ้โห โอ้โห
มานี่ลูกอ่ะอันนี้อันนี้
เออเออ
โอเค อ่าเดี๋ยวพาลงบันไดก่อนเลย <laughs> อย่าเพิ่งทิ้งตัวดิลูกจะไม่ลงน้ำเลย มาเซฟๆกันนะ
เออ
โอเค ไปเลยมาไปด้วยกันไปด้วยกันโอเคเก่งมากครับมาได้ลูกมา
เอาเอา
เก่งมากครับไปเร็วมา
ดูกลัว
ที่เก่งมากคุณบายเร็ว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 ไปเร็วมาเอาเร็ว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  เก่งมากครับมาเร็วเอาเร็ว
ไว้เผากลัวเหรอ
อ่าครั้งแรก ครั้งแรกก็เป็นแบบนี้กันหมดทุกคนเลยครับผม
อ๋อค่ะ
โอเคลูกอ่าใจเย็นนะไม่เป็นไรครับครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอ้
เฮ้ยตุ้ม โอเค
โอ้โห
โอเค เก่งมากครับ
นี่ คันนี้ฟุกุมาแล้ว โอนิก็มาแล้ว
โอ้มามี
ฟุกุมาแล้ว
เธอรัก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 ที่สุด
มา
มาแล้ว มาแล้วโอนิคันนี้มาแล้วครบแก๊ง
อ่า
ไปเร็วพาวไปเล่นกับเขาเร็ว
ด้วยคันนี้ดิ
คันนี้โดดเองเลย โอ้ โอ้ยยัวเยียมาก ไปคนละทิศคนละทางกันหมดเลย อูดีมาแล้ว คันนี้ก็มาตามด้วยกะเพราครับ อ้าวกะเพรากะเพราไปอีกนะ
กระเป๋า
กะเพราทางนี้ลูกกะเพรา
เก็บใจได้
ข้างกล้ามเนื้อค่ะ
เหนื่อยแล้วเหรอ เอามาพักยกแป๊บหนึ่งใช่ไหม
แล้วก็ของลงก็
ไม่ครับ <laughs> มันสับน้ำแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
อ้าวเผาเป็นไรอ่ะ
ไปกัน
หนึ่งสองสาม ไปลูก
มาแล้ว งับงับ โอ้ยเก่งมาก ว้าย โอเคไปอาบน้ำนะพาวพอแล้วเนาะ โอเคค่ะนะตอนนี้ก็คือรอเผาอาบน้ำอยู่นะคะเผาว่ายน้ำได้ ก็ถือว่าเขาบอกว่ามีแววทรงดีแต่ว่าขาหลังเขาไม่ค่อยแข็งแรงคิดว่าเพราะว่าเขาอาจจะแบบไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอยู่บ้านนอนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยพี่เจ้าของ Dog Days ก็เลยแนะนำว่าเออช่วงเนี้ยที่พอฝึกว่ายน้ำให้มาถี่ขึ้นหน่อยกล้ามเนื้อขาหลังจะได้แข็งแรงตอนนี้เหมือนแบบว่าน้องว่ายไม่ค่อยไปอะไรอย่างงี้นะคะแต่วันนี้เผาก็ดู happy นะเขาก็เหมือนแบบว่าครั้งแรกก็ถือว่าไปได้แต่ว่าพอเพื่อนๆมาพี่น้องมาสมาธิหลุดค่ะจะบอกว่าพี่ๆที่ Dog Day นะให้คำแนะนำเรื่องหมาดีมากใครสนใจนะคะพาน้องหมามาว่ายน้ำกันได้นะคะ นี่นะคะเผาอาบน้ำเสร็จแล้วกลับบ้านแต่ว่าคือดูเหนื่อยมากคิดว่าวันนี้ร่วงแน่นอนนะคะก็ยังไงใครชอบคลิปนี้นะคะหรือว่าอยากดูกะเพราเพิ่มเติมก็ มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กด subscribe ให้เบลด้วยนะคะวันนี้ไปละพร้อมเผาเผาบ๊ายบายเผาบ๊ายบายบ๊ายบายกันครับบ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามผมนะครับโอ้ล่วงละบ๊ายบายค่ะทุกคน